สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องพี่ฟ้า Channel วันนี้ฟ้าจะมาอ่านดวงดาวช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงในช่วงนี้ เราจะมาดูกันค่ะว่าพรรคไหนมีแนวโน้มจะชนะ พรรคไหนมีแนวโน้มเป็นฝ่ายค้านหรือมีโอกาสพลิกเกมหรือไม่ ฟ้าไม่ใช่หมอดูนะคะ ฟ้าแค่เป็นคนที่อ่านดวงดาวได้เท่านั้นค่ะ ขอเพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของดวงเมืองไทย ดวงเมืองไทยในโหราศาสตร์ไทยเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลาเกิด หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะ วันนี้ฟ้าขอใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านดวงดาวในช่วงนี้ค่ะ โหราศาสตร์ไทยลัคนาเมืองอยู่ราศีเมษ แสดงถึงความเข้มแข็งในการปกครองและพลังการเปลี่ยนแปลง ดาวสำคัญที่ครองเมือง คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์หมายถึงอำนาจ หมายถึงผู้นำ หมายถึงการตัดสินใจสำคัญสำคัญของชาติ และดาวพฤหัสบดี เป็นดาวครู เป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวที่สนับสนุนจากประชาชน คือศักยภาพการชนะเสียงจากประชาชน ตัวแปรสำคัญคือดาวพระราหูและดาวพระเกตุ คือกลไกของรัฐ ดีลลับ คดีการเมือง ฟ้าขออนุญาตยกตัวอย่างแค่สี่ดาวใหญ่นี้ ที่สื่อถึงอำนาจรัฐและประชาชนและกลไกของรัฐเท่านั้นนะคะ ส่วนดาวอื่นๆก็สำคัญค่ะ แต่ฟ้าจะพูดถึงความเกี่ยวข้องกับการเมืองเท่านั้น ดาวอื่นฟ้าขออนุญาตไม่กล่าวถึงในคลิปนี้นะคะ จุดแข็งจุดอ่อนของมุมดาวในแต่ละพรรคที่สัมพันธ์กับดวงเมือง ถ้าเกิดการเลือกตั้งจริงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเดือนนี้ สิ่งที่ฟ้าอ่านและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ก็อาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เราต้องมาดูกันใหม่ค่ะ พรรคแดงคือพรรคเพื่อไทย จุดแข็งคือมีดาวพฤหัสสนับสนุนในช่วงเดือนนั้นพอดี พรรคแดงมีโอกาสชนะใจประชาชนได้สูงสุด พลังฐานเสียงจากประชาชนจะได้เต็มที่ สามารถร่วมพันธมิตรกับพรรคเล็ก เพื่อพลิกเกมตั้งรัฐบาลได้ แต่จุดอ่อนคืออุปสรรคของพระราหูกับพระเกตุที่เป็นกลไก ดีลลับ คดีทางการเมือง อาจถูกกดดันและจำกัดอำนาจ อาจชนะคะแนนสูงสุดจากใจประชาชน แต่ต้องบริหารพันธมิตรและกลไกของรัฐให้ดี มิฉะนั้นอาจเป็นฝ่ายค้านในที่สุด พรรคส้มคือพรรคประชาชน จุดแข็งสามารถพลิกเกมได้ เป็นตัวกดดันให้ฝ่ายอื่นต้องเจรจา สามารถเป็นตัวกลางระหว่างแดงกับน้ำเงิน จุดอ่อนคืออุปสรรคเรื่องดาวพระราหู พรรคส้มยังมีคดี สี่สิบสี่ สส ที่เป็นแรงกดดันจากกลไกของรัฐ ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจ มีโอกาสพลิกเกม แต่ต้องเลือกข้างอย่างรอบคอบ สำหรับน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย จุดแข็งคือมีพระราหูและพระเกตุที่ใช้กลไกรัฐและพันธมิตรพรรคเล็กได้ดี แม้คะแนนจากประชาชนจะได้ต่ำ แต่สามารถตั้งรัฐบาลผ่านพันธมิตรได้ จุดอ่อนคือดาวพฤหัสที่เล็งแสงมาค่อนข้างอับแสง คะแนนประชาชนไม่สูงต้องพึ่งกลไกรัฐ และดิว เส้นทางอำนาจมั่นคงมากแม้คะแนนประชาชนจะต่ำ สิ่งที่ควรระวังในการเลือกตั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือกลไกรัฐ ดิวทางการเมือง และพันธมิตรจากพรรคเล็กพรรคน้อย แม้มีพรรคใดพรรคหนึ่งชนะเสียงประชาชน แต่ถ้าไม่สามารถดิวกับพันธมิตรพรรคเล็กพรรคน้อยได้ ก็อาจจะพลิกเกมมาเป็นฝ่ายค้านได้โดยไม่ยาก เพราะฉะนั้นพรรคส้มคือตัวแปรสำคัญในการเลือกตั้งปี สองห้าหกเก้า เหตุผลตามหลักโหราศาสตร์ที่ทำให้เชื่อว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะเป็นแบบนี้คือ หนึ่ง ดาวพฤหัสจร ดาวพฤหัสเป็นดาวพระครู อยู่ในลัคนาเมือง แสดงถึงแรงสนับสนุนจากประชาชนชัดเจน สอง ดาวพระอาทิตย์จรเล็งกับลัคนาเมือง แสดงถึงความเป็นผู้นำและอำนาจของแกนนำ ทำให้ประชาชนมั่นใจในแกนนำของพรรค สาม ดาวพระเกตุจรตรีโกณกับลัคนาเมือง เป็นตัวแปรพลิกเกมการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด พรรคแดงอาจสามารถพลิกเกมตั้งรัฐบาลได้หรืออาจเจออุปสรรค ขึ้นอยู่กับการบริหารพันธมิตรและแรงกดดันจากกลไกรัฐและดีลลับ